<laughs> ต้องมองมองก็บอกว่าไม่ให้มองก็จะมอง
จะไปปล่อยปูกันค่ะเดี๋ยวเราจะไปตลาดก่อนไปซื้อปู
เราอยากกินเบอร์
ปูหน้าเขียง
กินอร่อยมาก
อ้าว ไปปล่อยปูแล้วก็ไปกินปู
เออเผา
บ้าไม่เอา
เพราะว่า ถ้ามีคนแบบคอมเมนต์อันเดียวแบบเยอะมากเลย
คืออะไร
ฮะ
คอมเมนต์แบบหนึ่งอย่างเยอะมากเลย
กุ๊กกิ๊บไงกุ๊กกิ๊บเขาก็ เป็นแอดมิน เขาก็คอยแบบ
พ่อบอกเลเวลอะไรอะ
เฮาหล่อมากลูกนั่นแน
พ่อบอกเลเวลอะไรอะ
่ เลเวลอ่ะไม่รู้อ่ะ
28
ไม่เคยดูว่าตัวเองเลเวลอะไรเหมือนกัน
พอจำได้อะตอนนั้นน่ะที่พ่อบอก เริ่มไลฟ์อีกแล้วอะ
เออ
พอจำได้พ่อบอกเลเวลประมาณ50อะ
อุ้ยไม่ถึงเป็นไปไม่ได้เลย
40
30อะได้
38
น่าจะเลเวลประมาณ 30
คืออะไรอะ
โอ้ยโอ้ยง่วงขนาดนี้ไปนอนเลยครับคุณ
นอน
เลเวล300
ไหนพี่เลเวลอะไรอ่ะกุ๊กกิ๊บรู้ป่ะ
7
ขอบคุณค่ะกุ๊กกิ๊บค่ะ
อะไร
หน้าเหมือนพ่อหรือหน้าเหมือนแม่อ่ะเอางี้เผาลองทำหน้าอย่างไงแล้วพ่อจะทำหน้าเหมือนเผา อ่ะ ฮะบอกเวลเท่าไหร่นะ33เลเวล33อ่ะเดี๋ยวเอลองทำหน้าเหมือนเผานะ อ่ะเผาทำหน้าไง อ่ะ
ไม่มี
ไม่เหมือน เหมือนใคร
ต้องทำปากแบบสี่เหลี่ยมอ่ะ
ไหน หน้าตาน่าเกลียดอ่ะ
ใช่
อ่า
ถ้าเขาทำแบบนี้หน้าเขาดูแบบสี่เหลี่ยม
ไหน นี่ใช่ไหม เผาหน้าเหมือนลูกชิ้นน่ะ อย่ามองมากเดี๋ยวมันเมารถมองข้างหน้านู้น ไม่ต้องมอง <laughs> มองข้างหน้า
มองอยู่
มองข้างหน้าเดี๋ยวเมารถ เขาไม่รู้หรอกว่าเมารถมันทรมานแค่ไม่
อู้
เอาไม่เอา
โอเจ็บ
เมารถมันทรมานแค่ไหนเจ็บอะไร
เจ็บ เหล็กนี้มันมาแบบกด
โอ้โหบอกอ่อนแอเหลือเกินโดนนิดโดนหน่อยก็ โอ้มุมนี้ไม่ได้นะเหนียงมานะเอ เหนียงมานะ ระวังเมารถนะลูกเมารถจริงๆดูอ่ะแล้วเมามันจะเมารถเขา <laughs> โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหอันนี้
พ่อบอกทำสิ
เหนียง
พ่อต้องทำคอ
เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีเลยนะ
พ่อต้องทำคอแบบนี้
เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีเลยเหนียงเนี่ย
เนี่ยเหรอ
เออ
เนี่ย
ไม่รู้มันมาจากไหนเนี่ย บอกมันว่าไม่ต้องมาได้ไหม
โอ้ยเขา
ไป
มันร้อน
บ้าเมารถแทบโอ้เอานี่มันกันเกรียงไกร เห็นไหมมึนแล้วใช่ไหม จะแวะสตาร์บัคไหม
No, not Starbucks. พูดไม่ได้ไม่ใช่
พูดได้ทำไมตาบัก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 นี่ไงครับ
โอ้ยมีคนดูเยอะมาก
โดนแบนโดนแบนโดนแบน
อ่ะ อ่ะ
เนี่ยเรามันชอบอย่างเงี้ย อะไรที่จะ ต้องสวนไปอีกทาง วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์มาขายนะครับขออนุญาตปักตะกร้า <laughs> คนดูเยอะปักตะกร้าเลย วันนี้มีผลิตภัณฑ์มาขายนะครับ
นี่คืออะไร
นี่เลยครับทุกท่านครับนี่เป็น
ลูกบอกขายพ่อเหรอ
ผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตมานะครับผมเป็นเด็กชายอายุ9 ขวบนะครับผมใครที่สนใจ อยาก
อยากกินลูกชิ้นไหมคะ
จะ
เฮ้ย
รับไปอุปการะนะครับผมไปดูแลก็ เชิญกดที่ตะกร้าหนึ่งได้เลย นะฮะ เด็กคนนี้กินได้ทุกอย่าง แต่ยกเว้นไม่กินผัก ไม่ทายาด้วยไม่กินยาเพราะฉะนั้น
เขากินยาดีกว่าพี่ภู
รักษาหายเองได้
เขากินยาดีกว่าพี่ภู พี่ภูต้อง
ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับเขาเลย
ไม่พี่ภูต้องกินยาบนโต๊ะอ่ะ
แล้ว
ใช่
เขาไม่เกี่ยวเลย
ฮะ เขากินแบบนี้
ไม่เกี่ยวเลย
พี่ภู
รับซื้อค่ะและห้ามมาเยี่ยมนะคะ
ฮะ
เอาเยี่ยมไม่ได้อ่ะเอาแล้วถ้าเขารับซื้อ
I know I'm running away. Bye bye. วิ่งหนีแล้ว
ไม่มา ไม่ให้ดูดูโน้นเดี๋ยวเมารถ
อยากดูอ่ะ
จะดูอะไรมันก็ไม่มีอะไรให้ดูว่าของเขา
ดูหน้าปอมันหน้าจริงๆมันดูแปลกกว่าในนี้
มันเป็นแอป นิดนึง ให้
Very bad, very bad, not good,
แอปทำให้แบบหน้าดูแบบหน้าดูหล่อขึ้นมานิดนึง
not very good นะ bad bad very bad.
ไหนลองพูดภาษา อิตาเลียนดิเร็วโชว์หน่อย Today ไปกินพิซซ่าอย่างเงี้ยอาจจะไปกินพิซซ่าหน้าโฟชีสอ่ะพูดเลย นะ
Four cheese, please.
ไอ้ที่พูดภาษาอิตาเลียนเร็ว ไม่โดน
ทนได
ไม่โดนพ่อไม่โดนแบน
้ อาริกาโต
อาริกาโตนั่นมันญี่ปุ่นพอให้พูดที่อิตาเลียนก็จะพูดญี่ปุ่น
เนี่ย
อ้าวหนีหาพูดจีนอีกอ้าว
Buenos dias.
อันนี้ภาษาอะไรอ่ะ
Spanish.
Spanish
Yeah.
เช้า
Guten Morgen.
ถ้าภาษาอะไรเขาพูดเช้า
Ciao.
เช้า
Guten Morgen.
เช้านี่ไม่เช้าแล้วนี่เริ่มสายๆแล้วเนี่ย
Guten Morgen is German.
เหรอ ภาษาอังกฤษเยอรมันภาษา Danke รู้จักไหม Danke
จากภาษา
Danke อะไรเปล่า
I don't
I don't know โอ้ยเมารถ
need to fart.
Yeah, do it. You can
It's gonna be a loud one.
do it. เดี๋ยวคนจะดูจาก 3.6 นี่นั่นเลยเป็น 5K เลย
ช่วยออกไปก่อนได้ไหมครับทุกคน ช่วยออกไลฟ์แป๊บหนึ่งได้ไหมครับ ผมต้องตรวจอะครับ
เอาใครเขาตดในไลฟ์กันบ้างล่ะ ไม่มีหรอก
เอาไม่เอา
ตดเลยอ่ะแน่จริงก็ตดเลย
จบแล้ว
นะ
เหม็นมาก
ตอนนี้นะครับเหลือเวลาอีกประมาณ37นาทีทำไมมันนานจังเลยอะเอ
ฮะ
ตอนแรกบอกว่าชั่วโมงเดียวทำไมมัน
ก็นี่ครึ่งทาง
นี่
ชั่วโมงเดียวจะโอ๊ย ชั่วโมงเดียว ทำไมช้าจัง
หรือว่าเราแบบรอไม่ได้ รอนิดรอหน่อยก็บ่นอะไรเงี้ย
สมบัติเราไปตลาดก่อนเนาะ
ตลาดอะไร
เราไปตลาดอ่ะซื้อปูอ่ะ
อ๋อ
นี่เขาปักหมุด
ใช่
กูต้องถอยรถอีก
แล้วตลาดไหนอะเขาจะรู้ได้ไง
ส่งไปแล้วตลาดมหาชัย
ถ้าเราเกินไปแล้ว เราก็ต้องยูเทิร์นอีก
ฮะ
ถ้าเราเกินไปแล้วแล้วก็เราต้องยูเทิร์นอีกครึ่งชั่วโมง
นี่ฮะ
ไอ้ห้องเทพ
เอ๋ส่งไปยัง
นี่ไงแอบห้องเทพ แอบห้องเทพ ขอหน้าถูก เก็บห้องเทพขอหน้าถูก
อีก14นาทีถึงตลาด
14 นาที ถึงต Lord
Morning จะไปไหนกันเหรอคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไป
ไปกินปู
ปล่อยปลาเอ้ยปล่อยปู แล้วเขาจะ มีร้านเหรอ
It's your friend พ่อปอ
ไม่เราอ่ะจะไปซื้อเราจะไปซื้อปูหน้าเขียงนึกออกปะ
พ่อปอ
อ๋อ
ที่เขาแบบ
Your face is on a billboard.
กำลังเอาไปขายอ่ะ
ฮะ
Your Willy is on a billboard.
ไหน
ผ่านไปแล้ว
เอาเมื่อกี้เหรอ โดนม้ากัดหายางสวัสดี
นี่เท่มากอะ มามีดูนี่สิทำไมมันดำจัง
เขียวม่วงเลย
นี่คือสีของเลือด
เลือดมันข้าง
เลือดที่อยู่ข้างใน
จับเจ็บไหม ขอลองจับหน่อย อะไรจะ
เผาเดี๋ยวเมารถ
ไม่เมาหรอก
ไม่ต้องมองมาก
นี่คืออะไร
มันก็เป็นภาพเหมือนกับภาพเดิมๆ
โดนแบน10 นาทีเหรอ โดนแบน10 นาที
ทำไมอ่ะ
จริงเหรอ
<laughs> ไม่รู้
โดนแบน10
เขียวเปล่า
โดนแบน10 นาทีเหรอ
เขาบอกว่าการให้ของขวัญถูกระงับ10 นาที ไม่เป็นไร
ทำไมอ่ะ
อาจเป็นเพราะว่าเราโชว์แผลป่ะ
จ่าโชว์เอาออกไปเลยเป็นแค้นเลย นี่
เรานี่นะมัน ทะเล
โดนก็บอกว่า
ให้
งดให้ของขวัญ10 นาที
เพื่อ
โดนกันเยอะค่ะไม่เป็นไรค่ะ
โดนแบนได้ไหม
โดนแบนได้ไหมเผา เราต้อง อย่าไปนั่นเงียบสนใจ คือเขาจะระงับอะไรก็ปล่อยเขา
มันโดน
เขาให้เราเล่นกันขนาดนี้ก็แสดงว่าสนุกแล้วแหละ เราก็สนุกกันพอแล้ว การที่เขาจะ control อะไรเราบ้างเช่นเขาจะระงับอะไรเราบ้างสัก10 นาที ก็ต้องปล่อยให้มันถึง
ร้องไห้ไม่ได้เพราะบอกถ้าร้องไห้โดนแบน
ร้องไห้โดนร้องไห้โดนแบน ร้องไห้ก็โดนแบน
ได้ ใช่อยากโดนแบนเนาะโอเคร้องไห้ไปเลยโดนแบนเลย อ๋อโดนแบนแล้ว
ชีวิตจะมาโดนแบนอะไรตลอดเวลา
นี่ไงโดนแบนแล้ว ถ้าไม่อยู่นะ
ช่างมัน อยากจะแบนอะไรก็เรื่องของมัน เจ็บเปล่า
หยุดร้องไห้เลย
นี่เด็กทำร้ายผู้ใหญ่นี่โดนแบนไปตลอดชีวิตนะ lifetime เลยนะ เออ เราไม่ต้องไปสนใจหรอกเราก็คิดว่าใจเราต้องนิ่งใช่ไหม ใจเราต้องนิ่งก่อนเราเล่น TikTok อะเล่นก็เล่นฟรี แพลตฟอร์มเขาก็ต้องคิดโปรแกรมคิดอะไรมาให้เราเล่นแบบเสียเงินเป็นร้อยร้อยล้านในการให้เราเลู่น
บ น่าเบื่อมา
แล้วเราก็เล่นฟรีพอเราเล่นฟรีเสร็จเราก็คิดว่าเรามีอำนาจกับการเล่นฟรี
ก แล้วปอเล่นฟรีอะไรป้าปอซื้อเหรียญ
พอ ถูกระงับหน่อยเงี้ย ระงับสุด10 นาทีเราก็จะเป็นเดือดเป็นแค้นโกรธ TikTok เราอย่าไปคิดใจเราต้องนิ่ง
เฮ้ TikTok
โดน
หยุดแบนอย่าไม่ได้โดน10 นาทีอีก2 นาทีอีก2 นาที โอ๊ยไม่ช่วยแล้วไปแล้ว ไม่ช่วยแล้ว
แอะรถวิ่งเร็วเผาเฉย
ไม่ต้องมอง มองข้างหน้าไป
ไม่ต้องร้องไห้ ไม่ต้องร้อง
ไม่เอาเผา
สกปรกเอา
อีก9 นาที
เดี๋ยวอีก9 นาที I love TikTok เออ
2 นาที
I อ้าวเขาบอกว่าให้พูดว่า
I love TikTok มาวันนี้
I love TikTok เหรอ
I love TikTok
มา
ครับ
มากินอะไรอ่ะ
I love TikTok
อะไรนะ
กินอะไร
ทำไมอ่ะ
กินอะไรดีอะ
โดนนั้นแบน
ฮะ
I love TikTok
ไม่ใช่
ใช่เขาบอกว่าถ้าโดน TikTok แบนหรือโดนอะไรวะให้บอกว่า I love TikTok นี่เขาระงับการส่งของขวัญ จริงๆเขาไม่ได้ระงับการส่งของขวัญหรอกคือมันไม่มีใครส่งให้เราอยู่แล้ว
ส่งให้หน่อยได้ไหมคะ
ไม่มีใครส่ง Come on I love TikTok
ต้องไป love TikTok
ฮะ
I love TikTok
I love you baby อ้อนของขวัญอีกเก่งมากไม่
ป้าบอกถ้าป้าบอกร้องเพลง
ได้อ้อนครับเพราะว่ามันส่งไม่ได้ มันส่งอ๋อส่งไม่ได้จริงๆเออ
พ่อบอกป้าบอกร้องไม่ได้เดี๋ยวป้าบอกโดน copyright ใช้
อะไรอีกล่ะ
เพราะ
เผารู้ได้ไงเผาเป็นเด็ก9 ขวบเผาจะมารู้ทุกเรื่องได้ยังไงว่า ทำอะไรได้ไม่ได้นี่
ป้าบอก I got A in coding.
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหได้เอนิดเอหน่อยทำมาคุยใหญ่เลยนะ
You got F in everything.
coding คืออะไรอะ coding คืออะไรวิชาอะไร coding
คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์เหรอ โอ้แหม คุยอีกคุยอีกเผา
ถ้าป้าบอกโดนครับ copyright ใช้สามรอบป้าบอกโดนแบน
หนือเผาจะไปรู้เลยเผาแค่9 ขวบ เผาไม่มีทางรู้เรื่องอะไรหรอก
I know I know
แค่ยาทาผิว ยาทาหน้าเผายังไม่อยากทาแสดงว่าเผาก็ไม่ได้รู้ตรรกะแล้วว่ายามันทำมาเพื่ออะไร
มันมีบังคับให้เขาทาน
เผาไม่กินผักเนี้ยเผายังไม่รู้ความจริงของผักเลยว่าผักมันช่วยชีวิตให้เผา อึง่ายขนาดไหนเผายังไม่รู้เลยเผาก็จะ
อ๋อแต่ถ้าเรากินผักพออึตรงนี้เลยนะเขาว่าพออึทุกวัน4 ครั้ง ออกด้วย
โอ้ย
จริงเหรอเพราะ คนอะไรอึวันละ4 ครั้ง
เกิน4 ครั้ง
พระบ้าหรือเปล่าเผา
เกิน4 ครั้งก็บอก
ฮะ
เกิน4 ครั้ง
เออไม่เข้าใจอ่ะทั้งผู้ดิและเผาทำไมชอบนั่งเข้าห้องน้ำแบบนานๆเพราะอะไร เข้าไปเล่นเกมมาดิ
อึแล้วก็
พี่ป๋อก็เข้านาน
<laughs> ตอนนั้นจำได้ไหมที่พอดูทีวีอยู่อ่ะแล้วก็ป้าป๋อมเดินมานะเข้าห้องน้ำ คือชั่วโมงครึ่ง ก็บอกทำอะไรอ่ะอาบน้ำด้วยอึด้วยฉี่ด้วย ล้างหน้าด้วย
เวลาพ่อเข้าห้องน้ำอย่างแรกที่พ่อต้องทำคือ
ล้าง
พ่อต้องแปรงฟันก่อน
ถ้าพอเข้าห้องน้ำ
พอแปรงฟันเสร็จปุ๊บพ่อต้องโกนหนวด
ไม่พ่อบอกถ้าพอเข้าห้องน้ำก่อนครั้งแรกอะไร
โอ้ยพูดเก่งเหลือเกิน ได้หยุดพูดหน่อยได้ไหม
สิ่งแรกที่พอจะทำไม่ได้สิ่งแรกที่พอจะทำก็คือ อึ
ตอนนอนทำไงตอนนอนต้องนอนยังไง
แม่มีมานี่หน่อย
ตอน
ไหน
แม่มี
นอนก็ต้องจับมือจับมือไง ตอนนอนก็ต้องจับมืออย่างนี้นอนก็ต้องนอนหมอนเดียวกันห่มผ้าห่มผืนเดียวกันใช่ไหม
เอากลัวผี
ยังเชงอ่ะ
ตอนนี้ส่งของขวัญได้ยัง
ตอนนี้เอดีขึ้นแล้วค่ะคุณบอย
ไม่มีใครบอกแบบนั้นเลย
ลีมินเผา เชื่อไหมว่าเชื่อไหมว่าตอนเด็กๆอ่ะ
ยัง
ตอนพี่ทองน้องเผาอ่ะเอ๋ดูแต่ซีรีส์ลีมินโฮเชื่อป่ะคือแบบชอบมากชอบแบบลีมินโฮมากแล้วก็ใฝ่ฝันว่าเอ้ยลูกเราจะหน้าเป็นสไตล์เกาหลีแต่ตอนเด็กๆเป็นเกาหลีนะตอนเด็กนี่คือแบบเหมือนลีมินโฮมาก
ใคร
น้องเผาอ่ะ
ใครอะ
แต่ตอนนี้เป็นน้อง ลูกชิ้น
กระเป๋าไข่ดาว เผาหมูสับนั่นทำไมว่าพอทำ
ไม่ถึงตลาดแล้ว มหาชัยแวะอีนี่ดีกว่าไอ้นั่นน่ะ
อะไรอ่ะ
ลอดช่องอะไรนะลอดช่อง
พี่บาท จะถึงยัง
4 นาทีครับ
2 นาที
สี่สี่ โอ้โห ขับรถเปรี้ยวมาก
โอ้โหขับรถเลย
ไม่มหาชัยเขามีลอดช่องวัดเสด็จไง
ฮะ
ลอดช่องวัดอะไรนะ
เจ็ด
เออลอดช่องวัดเจด
วัดเสด็จโอ้ย
สเดชได้วัสดี
ใช่ไหมมหาชัยมีลอดช่องวัดเจดใช่ไหม
วัดเจด
เราไปกินลอดช่องวัดเจดกับเขาอร่อยมาก
ลอดช่องวัดเจดอะมีทั่วประเทศ
อันนี้เขา original
ก็ original
เขาบอกมันก็ยังไม่รอดช่องอยู่สิ
ใช่มันเป็นคือลอดช่องวัดเจดมันมีหลายที่ เออใช่ใช่ใช่ เอไปซื้อปูนะเดี๋ยวพี่ไปซื้อลอดช่อง
อย่าไปซื้อรถท้องเดี๋ยวค่อยไปซื้อ ทั้งหมดไม่ได้เป็นปัญหาของเผา
อะไร พูดขยันนี่ก็ขยันพูดซะด้วย เออใช่ลอดช่องวัดเจด
เผาไม่รู้ว่าคืออะไร
ลอดช่องวัดเจดก็เหมือนกับ
I don't know this.
พาไม่รู้จักลอดช่องเหรอ
I do, but what is what it?
ก็คือวัดเจดก็คือเป็นวัดชื่อเจด แต่ว่าลอดช่องที่อยู่แถวนั้นมันอร่อยเขาก็ขายที่มหาชัยด้วย
โอ้ย เอาบอกแบบเอาขาออกก่อน เพราะว่ารู้ใช่ไหมว่าทำไมไม่ได้ นี่ก็ได้
เมารถแล้วอะพัง
ก็ไม่ต้องดูสิอยู่ไลฟ์บายบายค่ะบายบายคือยังไง เนี่ย
เดี๋ยวก่อนดิหอยพิมพ์หายาก หอยพิมพ์หายาก
โอ้ได้แล้ว
อะไรอ่ะ นี่ไงได้ของขวัญแล้ว เขาบอกว่าเดี๋ยวมันก็มีสองอย่างคือ
ถือให้ถือให้ถือให้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวแว่นหัก
ถือให้ไม่หักหรอก
ไม่เอา
ถือให้
เอาไม่ได้ไม่ได้มันแว่นสายตายาวเผา
เราใส่ตา
เดี๋ยวมันมึนหัวไม่ได้ไหม
พยายามใส่ตา เวลา
โอ้ย
พอใส่แว่นตาของพ่อบอกแล้วก็มามีมันแบบใสมากเลย
ก็เป็นแว่นแบบแว่นสายๆหรือเปล่า
มันแบบใสสบาย
ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับแหมแมงฟรี แมงมิวมิวคุณมิตรขอบคุณใจส้ม
เนี่ยหาว หาวแปลว่าอะไรป่ะหาวแปลว่าเมารถ
วิลลี่เอาพี่วิลลี่พี่วิลลี่ตีแท้ครัวเหรอครับขอบคุณครับพี่มิตรส่งใจส้มมาให้ขอบพระคุณมากเลยทีเดียวเดี๋ยวบอกพี่บีให้ไปกินลอดช่องโพกาลอง โอ้ยเพชรบุรีเลยเหรอ คุณเอน่ารัก แนะนำร้านสถานที่แม่กลองหน่อยครับ
ไม่ได้นั่งรถไฟไปไหนคะนั่งอยู่ในรถ
เออวันไหนเราไปนั่งรถไฟกันไหม
เคยไปนั่งแล้วจำได้ไหมตอนนั้น
รถไฟไปอยุธยาไหม
เปิดเทอมแล้วจ้ะ
ฮะ
เปิดเทอมแล้วจ้ะ
4 วัน
ก็ไปเลยพรุ่งนี้
ไม่อยากไป
มันต้องเที่ยว
ไม่อยากไป ไม่มีใครอยากไปเว้นป้าป๋อ
ไม่เอาตะโกนไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เผาพ่อรู้เผา acting อยากไม่เอาอย่าทำแบบนี้
ไม่เอา ถึง
เด็กที่ตะโกนแบบว่าก้าวร้าวแบบนี้มันไม่น่ารักเข้าใจปะ
แล้ว ถึงแล้วค่ะ
วู้ ฮู้บายบายบายก่อนนะบายบาย
อืม
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ครับถึงแล้วครับไม่ต้องไม่
อืม นี้
คะ
ลองกลับเลย
ยังไม่ให้ถอดมันยังอยู่บนถนนอยู่เผา
พอปล่อยแล้วถอดเลย
ก็พ่อปอลืมไง
มาขอไปรองเท้าว่าเดี๋ยวนะ อะไรไปดู
ถึงแล้วเดี๋ยวไปก่อนนะ เดี๋ยวไปซื้อลอดช่องวัดเจด แล้วเดี๋ยวจะไลฟ์ใหม่นะเดี๋ยวพอไปถึงสถานที่ เดี๋ยวไปถึงตรงเนี้ยไอ้ตรงที่เราไปปล่อยปู เดี๋ยวจะไลฟ์ใหม่นะ
ไม่ต้องไลฟ์
เอไม่ได้คีโม
ไม่ได้คีโมค่ะ
ไม่ ได้คีโมครับ ตัดเฉยๆผ่าตัดแล้วก็ผ่าตัดแล้วก็เอาออกเลย
ถ้ามีพ่อขอฉีด
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ส่งของขวัญมาให้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับ
ดีขึ้นแล้วค่ะ
มีแยบมีแบบดั้งเดิมกับซอย6ในเนี้ยเหรอในเนี้ยเหรอ ตอนนี้เราอยู่ตรงตลาดมหาชัยอะไปซื้อตรงไหนอะ ลอดช่องวัดเสด็จอะเอ้ย
วัดเจด
เออวัดเจด ช่องวัดเจดอะ
เขาไม่ได้ขายในวัดเจดเหรอ
วัดเจดวัดเจด
ใช่
ขอบคุณนะคะทุกคนค่ะ
ไม่รู้อะ
หน้าตาแบบสาววัยรุ่น
ที่ไหน อยากรู้ของ
หน้าวัดเลยใช่ไหมอ๋อ ท้ายตลาดทาง
กระแตถึงแล้วนะ
เข้ามากับใคร
เออต้อง
ปูเป็น
โอเคโอเค
ขายอยู่หน้าวัด เดี๋ยวคงแถวนี้คงมีแหละ สวัสดีครับ